เปิดแชทกอล์ฟฟักกลิ้งฮีโร่ทักหาไม่รู้พระโจอี้โกนหัวบวชแล้ว เป็นการบวชเรียบง่ายอิ่มๆใจกับครอบครัวเล็กๆตามเจตนารมณ์ที่ตั้งใจไว้สำหรับนักร้องชื่อดังโจอี้ภูวศิษฐ์ที่ล่าสุด ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าสู่ร่มกาสาวพัสณวัดโพสีพุทธิคุณหมากยางกอแก้วจังหวัดร้อยเอ็ด ขณะที่ล่าสุดแรปเปอร์ชื่อดังกอล์ฟเอฟฮีโร่หรือกอล์ฟณัฐวุฒิศรีหมอกได้โพสต์ข้อความแชทที่มีการพูดคุยกับพระโจอี้ตั้งใจจำเอาเย็นตาโฟไปฝากที่บ้านโดยไม่รู้ว่าอีกฝ่ายกำลังบวชอยู่จนกลายเป็นช็อตสุดพีคอนุโมทนาสาธุกับหลวงพี่แทบไม่ทัน บ้านอยู่ใกล้โจยพิวส์วันนี้ที่บ้านทำเย็นตาโฟว่าจะเอาไปฝากเลยโทรเช็คว่าวันนี้อยู่บ้านไหม ปรากฏว่าหลวงพี่อยู่วัดแล้วขออนุโมทนาด้วยครับ